นะคะ แนวทางวันนี้นะคะ แน่นอนนะคะจะมีของสาวสกลนะคะแม่ๆเนาะเป็นแนวทางชุดบนล่างนะคะ เข้าที่1661เนาะแล้วก็ของเซียนหนองบัวนะคะเซียนหนองบัวนะคะเข้า06แล้วก็61เนาะแม่ๆเนาะแต่ว่าเขาเป็นตกกราฟแล้วก็จะมีของซอง50,000ล่างนะคะมา3กับ1เนาะแล้วก็จะมีเลขดับของน้องเมย่าเนาะแม่ๆเนาะเอาดับอยู่ดับพานเดินต่อเนื่องนะคะแม่ๆติดตามกันต่อเนาะมื้อนี้เอาสำนักแรกเลยนะคะวันนี้คลิปที่1นะคะตอนนี้เดินทางมาฮอดปทุมแล้วเด้อค่ะเด้อจะบ่ามาฮอดปทุมเมื่อบ้านตั้งแต่วันที่26นะคะ ค่ะบ่ได้เฮ็ดคลิปให้ทุกคนเลยนะคะกลับบ้านนะคะได้เฮ็ดลงให้วันที่26 27เนาะกะยิงยาวจนฮอดมื้อนี้วันที่5นะคะอ่ะมา ดูของเซียนหนองบัวตามกันต่อ FC รอหลายบ่ว่าจะในเพจหรือว่า ในทางช่อง YouTube เฮานะคะหรือว่าติดตามกันในกลุ่มเนาะรอของเซียนหนองบัวเยอะมากนะคะมื้อนี้จัดไปเซียนหนองบัวก่อนหมู่เลยนะคะ แม่ๆผู้ใดอยากเข้ากลุ่มนะคะจะมาเปิด รับเข้ากลุ่มใหม่อีกเด้อแม่ๆเด้อนะคะรับไม่เยอะนะคะรับจำนวนจำกัดนะคะเป็นกลุ่มฟรีเข้าได้นะคะ เข้าได้เด้อแม่ๆเด้อกลุ่มฟรีบ่มีค่าใช้จ่ายนะคะฟรีแอดมาค่ะทักมาหาชบานะคะเดี๋ยวชบาเอาเข้ากลุ่มเนาะแม่ๆเนาะ เซียนหนองบัวเซียนหนองบัวงวดวันที่ งวดธันวาเนาะ16ธันวาเนาะแม่ๆเนาะเข้า52นะคะแล้วก็มางวดนี้เข้าทั้งบนทั้งล่างเพราะแนวทางเพิ่นเป็นบนล่างนะคะเข้าทั้ง06ทั้ง16เลยนะคะงวดก้อนนั้นเข้า52ตรงๆนะคะงวดวันที่16ธันวา นะคะอ่ะเดินมา2งวด3งวดติดแล้วนะคะ3งวดติดแล้วของเซียนหนองบัว ได้มาได้เฮกันไปรอบที่แล้วนี่ แตกทั้งบนทั้งล่าง รอบนี้ตามกันต่อนะคะ ตามกันต่อเด้อ ถ้าถูกใจเราจัดนะคะแม่ๆบ่ถูกใจเฮากับปล่อยผ่านเด้อนะคะแนวทางมีเข้ามีหลุดรอบนี้วันที่17เนาะบัดเนาะแม่ๆเนาะ17วันที่16วันครูเนาะ วันที่17ค่ะ แนวทางเหมือนเดิมนะคะเป็นแนวทางเป็นบนล่างคือเก่าเด้อแม่ๆเด้อ ใครไม่ชอบก็ปล่อยผ่าน ผู้ใดรอเลขดับของเซียนลือด่านนะคะเดี๋ยวจะมาตามให้ รอบที่แล้วเพิ่นบ่ได้ส่งมาให้เพิ่นเฮ็ดซุ่มไว้นะคะแต่ว่ากระดับอยู่ดับผ่านนะคะเดี๋ยว ชบาก็บอกว่าตามต่อคือเก่านะคะเพราะว่าใน7สูตรงวดวันที่16ธันวาคมมันหลุดไปแค่สูตรหนึ่งเนาะแม่ๆเนาะ หลุดไปแค่สูตรเดียวนะคะ เดี๋ยวฉบาเปิดข้อมูลแป๊บหนึ่งเด้อ แป๊บหนึ่งแป๊บหนึ่ง โอเค เป็นบนล่างเหมือนเดิม เลขวิ่งรอบนี้ ติดไว้คือ 8 กับ 9 นะคะ เลขวิ่งรอบนี้ติด 8 กับ 9 ค่ะ ชุดจับคู่ ชุดใหญ่ชุดเต็มคือเก่านะคะ มีเก้าคู่เก้าหางคือเก่า แม่แม่ 83 94 05 เพิ่นจะมีโตเน้นให้เฮาคือเก่าเด้อแม่แม่ 93 95 03 04 84 85 นะคะ 04 84 85 วันนี้ลงวันที่ 5 เนาะ มื้อนี้วันที่ 5 ค่ะ วันที่ 5/1/69 โอเคนะคะ เดี๋ยวจะพาตัวอย่างเก่าให้เบิ่งแป๊บหนึ่ง แม่แม่รอค่ะ รอเปรียบเทียบกันเดี๋ยว เน้นให้ก่อนนะคะ เอาตัวเน้นก่อนแม่แม่ผู้ใดอยากเข้ากลุ่มด่วนเลยเด้อค่ะ รับจำนวนจำกัด ใครอยากเข้ากลุ่มนะคะ เน้นไปที่ 83 94 05 อันนี้คือตัวเน้นของเพิ่นเด้อแม่แม่เด้อ ลงวันที่ 5 ของเซียนหนองบัว เดี๋ยวฉบาเอาให้เปรียบเทียบใบเก่าและก็ใบใหม่เนาะ นะคะ ฉบากลับมาฮอดห้อง มาฮอดตั้งแต่เมื่อคืนนี่ล่ะนะคะ ฉบาเลี่ยงอ้อมไปพุ้นทางชัยภูมิไปลพบุรีนะคะ ออกมาซะสิฮอดห้องค่ะ มาทางขอนแก่น มาทางโคราช รถก็ติดเนาะแม่ๆ เนาะ เห็นพาเพิ่นพากันลงแตกเถิดๆ รถติดนะคะ ฉบาขี่รถอ้อมทีปอ้อมแดนอยู่ มาฮอดห้องก็ 6 ทุ่มนะคะ นอนตื่นขึ้นมาก็บ่ทันแล้วทำความสะอาดเมี้ยนโต๊ะทำงานให้เรียบร้อยปานใดก็ฟ้าวเฮ็ดคลิปให้แม่ๆ นะคะเนาะ เพราะว่ามื้อนี้วันที่ 5 แล้ว อ่ะ แคปหน้าจอไว้เด้อแม่ๆ เด้อ แคปหน้าจอค่ะ ตัวอย่างอันนี้คืองวดเก่า งวดใหม่ นะคะงวด16ธันวานะถ้าผู้ใดได้เบิ่งคลิปเห็นตัวอย่างแนวทางเก่าก็สิเห็นนะคะ52นะคะฉบาเก็บออกแล้วนะคะของงวดที่แล้วนะคะงวด16ธันวานะบ่ได้เก็บไว้นะคะฉบาสิเก็บแค่งวดที่ออกล่าสุดกับงวดปัจจุบันไว้นะคะแคปหน้าจอค่ะแม่ๆค่ะเดี๋ยวคลิปหน้าเฮาเจอกันกับของสาวสกลเด้อแม่ๆเด้อนะคะของสาวสกลก็มาที่6116นะคะ ออกเป็นตัวกลับค่ะเพิ่นให้61แต่ว่าเพิ่นก็บ่ได้ยืนหลักให้เฮาไปกลับเองเนาะแม่ๆก็รอติดตามแคปหน้าจอแต่ว่าแนวทางรอบนี้ก็งามอยู่นะคะน่าติดตามอยู่น่าติดตามอยู่นะคะแคปหน้าจอนะคะผู้ใดอยากได้ชุดประหยัดต้นทุนของน้องเมย่าเด้อแม่ๆนะคะได้กันวันนี้แน่นอนนะคะเดี๋ยวเราติดตามกันเนาะไปที่ละสำนักเด้อแม่ๆเด้อนะคะใจเย็นๆค่ะได้เห็นกันแน่นอนมือนี้4สำนักฉบาอัปเดตลงให้ทุกคนแน่นอนมือนี้นะคะทั้งหมดทุกสำนักเลยนะคะใน4สำนักว่าจะเป็นช่องภูผาช่องฉบาได้เห็นกันแน่นอนในมือนี้วันที่5นะคะปล่อยคลิปให้ทั้งหมดเลยนะคะอ่ะด่วนเลยตอนนี้ก็บ่าย 3เลยล่ะแม่ๆค่ะบ่าย 3แล้วนะคะฉบาก็สิฟ้าวเร่งตัดต่อคลิปให้คุณพ่อคุณแม่ได้รับชมกันนะคะทุกช่องทางเนาะอ่ะนะคะสำหรับคลิปนี้นะคะขอตัวลาคุณพ่อคุณแม่ FC ไปก่อนไว้เจอกันในคลิปหน้าเนาะแม่ๆเนาะให้สุขให้มาเด้อผู้ใดติดตามเซียนน้องบัวหรือว่าติดตามเซียนอื่นอยากได้เซียนใดคอมเมนต์ไว้เดี๋ยวฉบาติดตามให้แนวทางมีเขามีหลุดทุกสำนักใส่ดุลพินิจในการรับชมทางช่องนำเสนอเป็นเพียงแนวทางให้เข้าใจคำว่าแนวทางเด้อแม่ๆเด้ออ่ะขอลาไปก่อนสวัสดีค่ะ